สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเอเช่นเดิมนะคะ ในหน่วยที่ แปด ข้าว เรื่องขั้นตอนการทำนาค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ ร้องเพลง ข้าวคืออะไรนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วร้องตามคุณครูเลยค่ะ ข้าวคืออะไรรู้ไหมหนูจ๊ะ ข้าวนั้นเป็นยาบำรุงกำลัง แม้ใครได้กินข้าวสวยอร่อยจัง ข้าวเพิ่มพลังต้องข้าวสุกเอ่ย หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงข้าวคืออะไรจบแล้วนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปชมนิทานขั้นตอนการทำนาค่ะ ว่าตั้งแต่สมัยอดีตเขามีการทำนาเป็นอย่างไร แล้วปัจจุบันนี้เรายังทำเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
มะลิทานข้าวให้หมดสิจ๊ะลูก หนูกินขนมอิ่มแล้วค่ะแม่ มะลิรู้ไหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นลำบากขนาดไหน มันลำบากยังไงคะแม่
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาหนูไปอยู่กับคุณยายนะลูก มะลิจะได้รู้ว่ามันลำบากยังไง
แล้วบ้านยายอยู่ที่ไหนล่ะคะพ่อ
อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวพรุ่งนี้มะลิก็รู้
สวัสดีค่ะคุณยาย มาไกลๆเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยค่ะ เอ๊ะ คุณยายคะ คุณลุงคุณป้า พี่ฟ้าพี่ฝนทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ลุงกับป้ากำลังเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวอยู่จ้า และหนูไปช่วยพี่ฟ้าพี่ฝนเก็บหญ้าได้ไหมคะ งั้นหนูต้องเอาของไปเก็บก่อนนะลูก ค่ะ ยาย มะลิมาพักก่อนก็ได้นะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยมากเลยค่ะยาย นี่แค่ขั้นตอนการเตรียมดินเท่านั้นนะ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะ อะไรบ้างคะยาย ชาวนาต้องเอาเม็ดข้าวไปหว่าน เรียกว่าการตกกล้า โดยนำข้าวเปลือกไปหว่านในแปลงเพาะกล้า เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เมื่อต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เพาะไว้โตพอเหมาะ ก็จะถอนขึ้นมาและแยกไว้เป็นมัดๆ แล้วนำต้นกล้ามาปักดำจำนวน สามถึงห้า ต้นต่อกอ ให้แต่ละกอห่างเท่าๆกัน และปลูกเรียงไปเป็นแถวในพื้นนา จากนั้นก็คอยดูแลต้นข้าวให้งดงาม คอยถอนหญ้าที่แฝงตัวขึ้นกับต้นข้าว และคอยป้องกันข้าวจากโรคข้าว รวมทั้งแมลงและสัตว์อื่นที่จะกัดกินต้นข้าว เมื่อต้นข้าวออกรวง ต้องรอให้เมล็ดแก่จนกลายเป็นสีทอง ชาวนาจึงเริ่มเก็บเกี่ยว หลังจากนวดข้าวแล้ว ก็จะตากเมล็ดข้าวเปลือกเพื่อลดความชื้น ก่อนนำไปกระเทาะเปลือกออก ที่เรียกว่าการสีข้าว
โอ้โห
เห็นไหมว่ากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละเมล็ด ชาวนาต้องทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อย พวกเราจึงอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของข้าว ไม่กินข้าวเหลือ เพราะยังมีคนอีกมากมายที่อดอยากไม่มีข้าวจะกิน มะลิเองก็ต้องเห็นคุณค่าของข้าวอย่างที่ยายบอกนะลูก
ค่ะคุณยาย หนูไม่คิดเลยว่ากว่าจะได้ข้าวมาหุงกิน ต้องผ่านขั้นตอนมากมายและยากลำบากขนาดนี้ ต่อไปนี้มะลิจะกินข้าวให้หมดจานไม่ให้เหลือเลยค่ะ และพรุ่งนี้มะลิจะช่วยดำนาด้วยนะคะคุณยาย
ได้จ้ะลูก
ข้าวเพียงหนึ่งเม็ดที่ได้มามิใช่ง่ายๆหนึ่งเม็ดเลี้ยงกายให้เราสบาย
จับแบบนี้นะมะลิ และปักลงไปแน่นๆ ค่ะพี่ฟ้า
น่าเสียดายเนาะ พรุ่งนี้มะลิก็กลับบ้านแล้ว
ใช่แล้ว พี่คงคิดถึงมะลิแย่เลย
ปิดเทอมคราวหน้ามะลิมาอีกนะลูก
ค่ะ มะลิกลับมาอีกแน่นอน อยู่ที่นี่สนุกมากเลยค่ะ
อ้าว ทานข้าวกันได้แล้วลูก
กินเยอะๆนะลูก ป้าตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
มะลิรีบเข้านอนนะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ค่ะ พ่อ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนออกมาเล่าประสบการณ์ในช่วงปิดเทอมค่ะ เริ่มจากมะลิเลยค่ะ
ค่ะ ในช่วงปิดเทอมมะลิได้ไปบ้านคุณยายที่ต่างจังหวัด มะลิได้ช่วยคุณยายทำนา ซึ่งมะลิไม่คิดเลยว่าการทำนาจะยากและต้องใช้ความอดทนสูง กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด มีขั้นตอนมากมาย เช่น การดำนา เกี่ยวข้าว นวดข้าว เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดนั้น มันยากลำบากจริงๆเลยเนาะ งั้นวันนี้เรามากินข้าวให้หมดจานกันนะ โอเค
อุ่นละหอมข้าวเอ่ยเราจะกินให้หมดจาน เติมแร พลังงาน ให้สมองได้โผบิน จะขยันเล่าเรียน เพื่อแทนคุณแผ่นดิน เพื่อแผ่ไปทั่วทิน เป็นคนดีตลอดไป
หลังจากชมนิทานเสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เราจะเห็นว่าชาวนาต้องลำบากกว่าจะได้ข้าวมาให้เรารับประทาน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เด็กๆต้องทานข้าวให้หมดจานนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูยังมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ใบงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยจุดปะ และระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ